ควรที่จะเลือกฝ่ายค้านมากกว่าฝ่ายรัฐบาล
ครับ
คำถามที่สองในใจประชาชนนะแต่ผมก็คิดว่า
สำหรับ ครับผม สำหรับผมเนี่ยมองว่าถ้าหากพี่น้องประชาชนนะครับเลือกพรรคฝั่งรัฐบาลนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นอกจากที่เขาไปต่อรองตำแหน่งครม.กันเท่านั้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการมีฝ่ายค้านแบบผมนะครับวันนี้เนี่ยเรามีพรรคเดียวเท่านั้นนะครับก็คือพรรคประชาชนที่ยืนหลังตรงนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนเอาผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลักนะครับการเลือกฝ่ายค้านนะครับมีประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนแน่นอนนะครับถ้าเกิดพี่น้องลองถอดบทเรียนตั้งแต่เลือกจัดตั้งรัฐบาลมาจนถึงตอนนี้นะครับผมเองนะขออาสาเข้าไปสะท้อนนะครับปัญหาต่างๆแล้วก็ตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างแข็งขันนะครับขึงขันมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนาบอนเนี่ยกับตรงจันดีเนี่ยใกล้ๆของเราเนี่ยคือโรงแรมจินเฮงเนี่ยมีการตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันอยู่นะครับในขณะนั้นเนี่ยเขามีตำแหน่งทางการเมืองต่างๆรวมไปถึง
อืม
การเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแต่ว่าไม่มีใคร เป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องประชาชนได้นะครับผมก็ขออาสาเป็นตัวแทนนะครับเป็นปากเป็นเสียงนะครับฝากไปทางในขณะนั้นฝากไปทางท่านประธานรังสิมันต์โรมนะครับซึ่งเป็นกรรมาธิการความมั่นคงนะครับก็ช่วยนะครับดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนก็ทำให้ทางตำรวจเนี่ยสามารถที่จะจับนะครับผู้ที่ก่อการนี้ได้นะครับ
อ๋อดีดีสามรุมหนึ่งสู้ได้
ครับสู้ได้ครับสู้ได้แน่นอน
อ๋อถ้าประชาชนเชียร์ก็สามหนึ่งก็สามารถที่จะเอาอยู่นะ
ครับ เอาอยู่
คือ ทำไมฉันต้องเลือกคุณก็คือตอบง่ายๆว่าสองสามอย่างที่ตั้งใจที่จะเข้าไปทำ
ครับ
พอเลือกวันที่27ปุ๊บพอ 28 29หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาเขาอนุญาตให้เข้าสภาไปปฏิญาณตนได้ทำได้เลย
ครับ ครับ ครับผม
นะสักสองสามอย่างลองคิดดูดิว่าถ้าเราเป็นสสแล้วเราจะทำอะไร
ครับ ก็ ครับขอบคุณครับก็อย่างที่พี่น้องทราบนะครับตำแหน่งผู้แทนราษฎรเนี่ยก็มีวิธีการนะเครื่องมือในการทำงานทั้งหมด3วิธีการด้วยกันนะก็คือการ1คือการตั้งกระทู้ถามนะครับ2คือการพูดคุยนะครับผ่านทางรัฐสภานะครับแล้วก็ผ่านทางประธานสภานะครับแล้วก็3ก็คือการผ่านกรรมาธิการนะครับต่างๆนะเรื่องที่ผมสามารถทำได้นะครับเรื่องแรกก็คือ การปรึกษาหารือนะครับในสภานะครับ เมื่อวานเนี่ยเราไปที่อำเภอนาบอนนะครับเราได้ทำโพลนะครับว่าปัญหาที่พี่น้องเนี่ยอยากให้แก้ไขอย่างเร่งด่วนมากที่สุดนั่นคืออะไร
อืม อืม อืม
ในพื้นที่นี้ก็คืออันดับ1ก็คือยาเสพติดเลยครับ
โอ้ย
2นี่ก็คือระบบการศึกษานะครับ3คือที่ดินนะครับ4 คือเกษตรนะครับก็5ก็คือสาธารณูปโภคนะครับก็ถ้าพี่น้องดูนะในพื้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับระบบไฟส่องสว่างต่างๆในเรื่องนี้เนี่ยทำได้สะท้อนผ่านทางรัฐสภาได้เลยครับ
อืม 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 อืมดีแล้วก็ชัดเจนผมก็รู้สึกชื่นชม
ครับขอบพระคุณครับ
นี่ก็เป็นไม่ได้เตรียมกันมาก่อนก็ลองทดสอบผู้สมัครของตัวเองในฐานะที่เป็นอดีตหัวหน้าก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเขาก็อธิบายให้ทุกท่านได้ฟังว่าทำไมท่านต้อง ไปเลือกตั้งนะทำไมท่านต้องเสียสละเวลาในการใช้ชีวิตวันที่27ไปเลือกตั้งมีเหตุผลพอสมควรอันที่สองผมก็ถามเขาว่าทำไมถึงต้องเลือกฝ่ายค้านมากกว่าฝ่ายรัฐบาลก็ตอบชัดเจนว่าตอนนี้ต้องไปเติมเสียงทำงานให้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลชี้แนวทางในการทำงานให้ได้ดีขึ้นนะครับ3ก็ถามเขาว่า 2-3 อย่างที่จะทำไปก็เป็นคนที่ทำงานนำหน้าด้วยข้อมูลมีการทำโพลกับพี่น้องประชาชนที่เห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดก็ดีเรื่องยางก็ดีเรื่องการศึกษาสาธารณสุขก็ดีก็คงจะได้ผู้นำ ได้ ผู้แทนนะครับที่ทำงาน ได้ครบเครื่องคนรุ่นใหม่พอสมควรก็แตกต่างจากคู่แข่งเขาที่มีอยู่ครับบางคนก็สส9สมัยบางคนก็อยู่มานานแต่บอกว่ามีประสบการณ์มันก็มีประสบการณ์ที่ถูกและไม่ถูกถ้าคนที่มีประสบการณ์แต่อยู่มานานแต่ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ก็อาจจะต้องการประสบการณ์ใหม่ๆจากที่เคยเห็นในโลกกว้างมาจากที่เห็นในภาควิชาการมาจากที่เคยคอยช่วยสส ดาวสภามาแล้วหลายคนก็เชื่อว่าสามารถทำงานได้ทันทีนะครับเลือกวันที่27จริงๆแล้ววันที่28ก็ทำงานต่อได้เลยแล้วก็มีประเด็นของตัวเองชัดเจนมองไปข้างหน้าชัดเจนว่าอยากจะสนับสนุนกฎหมายอะไรอยากจะทำงานกรรมาธิการอะไรมันเป็นคนที่เขาพร้อมที่จะเข้าไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนที่สำคัญก็คือทำงานด้วยใจนะไม่ได้เลือกกี่ครั้งเราก็ทำได้หมดเลือกได้เป็นร้อยๆปีเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงินเป็นถุงเป็นถังเหมือนคนอื่นทั่วไปนะครับก็ ส่งกำลังใจให้ลูกหลานคนนครครับคุณ ดร.ณัฐหมายเลข3 27 เมษายนเข้าคูหากาหมายเลข3ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ